นี้เรามีโฆษณา อ่ะไปเออไปเออถ้าเต้นไม่ถูกใจโดนโดนปะแป้งนะเออ เออจะเออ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  จะ โอ๊ยเดี๋ยวนะนี่ก็ใจร้ายมากเลยเดินเดินผ่านแป้งอาจจะไล่ปะทุกคนเลยเดี๋ยวดิให้เต้นก่อนดิ จะจะเอายาวไป ยาวไป อ้าว เอ้ยแทงดงแทงดาวก็มาแล้วเออเอา เอ้ยมามาก็ปลุกเดียวปลุกมาก เอาส่งแล้วส่งส่งไปส่งไปที่ต่อไปส่งไป ส่งแล้ว ใครใครเต้นไม่ถูกใจบอกไว้โดนปะแป้งนะเออ เออ ยาวไปเออ ยาวไป เฮ้ยเอาโดนแน่โดนแน่ เอา เฮ้ยแล้วข้างหน้านี่เล่นตกแปะอะไรกันคะ เออเอา ส่งได้แล้วมั้งส่งได้แล้วมั้ง เอ้ยเอา เอ้ยทีมนี้เมากาวทั้งทีมค่ะ เมากาวทั้งทีม อยากปะสีไหนกันคะ หรือจะถ่ายรูปคะเออ อยากปะสีไหนคะ สีม่วงคะอยากปะสีไหนคะ ผู้ ผู้พูดแข่งกับเพลงที่เหนื่อยนะเนี่ย ลุกขึ้นมาเลยค่ะสีสีม่วงเชิญค่ะ เราจะมีอันนี้เนาะ ใช้ นี่คือของขวัญน้องด้วยนะคะไม่เอาไม่เอาดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมี เดี๋ยวเราจะนั่งเป็นวงกลมนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดเพลงแล้วก็ส่งของไปเรื่อยๆเพลงหยุดที่ค่ะเพลงหยุด นะคะห่อกระดาษทิชชู่อยู่ที่ใคร จับฉลาก จับฉลากแล้วทำตามคำสั่งแค่นั้นเองนี่อยู่ในนี้เออ ให้เดี๋ยวให้โบเป็นคนจับเออ ขอ อันอันเดียวพอขอนั่งเป็นวงกลมนะคะจะนั่งสลับสีก็ได้นั่งสีเดียวกันก็ได้อันแล้วแต่สบายใจเป็นดวงทั้งนั้นในนี้นั่งวงกลมเลยนะคะเชิญค่ะ